และจุดที่นางยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นบ้านตัวอย่างของทางโครงการพาร์คเวย์เอลีฟค่ะ ซึ่งมีขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ ภายในบ้านจะน่าสนใจแค่ไหนตามนางเข้ามาเลยค่ะ และภายในชั้นหนึ่งของบ้านนะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่าทางโครงการจะกั้นห้องไว้ให้สำหรับลูกค้า ที่ต้องการดัดแปลงห้องไม่ว่าจะห้องผู้สูงอายุ ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ และตรงนี้จะเป็นชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเป็นโถงเชื่อมต่อจากห้องนอน สาม ห้องนอนค่ะ แต่ว่าห้องนอนที่นางจะพาไปดูห้องแรกนะคะ ก็คือจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้อง Master Bedroom นะคะ ฟังก์ชันภายในห้องนอนสามารถแบ่งเป็นโซน Walk-in Closet ได้ค่ะ และภายในห้องน้ำจะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นห้องนอนสองและห้องนอนสามนะคะ ซึ่งห้องนอนสองของเราจะมีพื้นที่ห้องขนาดกว้างมากเลยค่ะ ตรงระเบียงสามารถวางเป็นพวกชุดโต๊ะทานกาแฟ หรือว่าโต๊ะเก้าอี้เล็กๆได้อย่างลงตัวเลยค่ะ นางพาชมบ้านตัวอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้าชมโครงการ หรือว่าบ้านตัวอย่างไทยอื่นๆ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า ห้า แปด แปด โครงการเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นค่ะ วันนี้นางขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมในครั้งนี้ ยังไงนางขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ